เป็นยังไงบ้างคะ ได้ใช้แอปพลิเคชันเวอร์ชันใหม่แล้ว
ก็ชอบมากเลยครับ มันรู้สึกว่าทำงานได้เร็วขึ้นมากๆ ประมวลผลได้เร็วขึ้น
ค่ะ แล้วมีตรงไหนบ้างที่ชอบ
ก็หลาย ๆ อย่างเลยครับ เช่น ตรงที่เลือกรายการสำเร็จรูป สมมุติถ้าอยู่ในหมวดสายประธาน เราจะเลือกขนาดหม้อแปลง ก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลย
เมื่อกี้หน่วยยังเป็นแอมป์อยู่เลย มันก็จะเปลี่ยนหน่วยให้เองหรือคะ
ใช่ครับ อย่างในเวอร์ชันเก่าเราต้องมาเลือกหน่วยให้เป็น kVA ก่อน ถึงจะเลือกขนาดหม้อแปลงได้ แต่เวอร์ชันใหม่ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้ พอเราเลือกขนาดหม้อแปลงแล้ว หน่วยก็จะเปลี่ยนให้เองแบบนี้ครับ หรือถ้าอยากเลือกค่าเบรกเกอร์แทนก็คลิกที่ CB ตรงนี้ รายการเบรกเกอร์ก็จะขึ้นมาให้เราเลือกเลยครับ เลือกแล้วหน่วยมันก็จะเปลี่ยนให้เองเช่นกัน เป็นหน่วยแอมป์แบบนี้ครับ ดีมากๆเลยสะดวกมาก
ค่ะ
แล้วก็พวกรายการมอเตอร์ด้วยอย่างเช่นมอเตอร์ Direct Online ก็ง่ายๆเลยครับ สังเกตตรงหน่วยตรงนี้นะครับ เป็นแอมป์อยู่ใช่ไหมครับอ่ะผมคลิกที่ตรงนี้ รายการมอเตอร์ก็จะขึ้นมาให้เลือกแบบนี้ เมื่อคลิกเลือกแล้ว ก็จะได้ค่าออกมาแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ หน่วยมันจะเปลี่ยนให้เองเลย
ว้าว ง่ายขึ้นจริงๆค่ะ แล้วมีตรงไหนที่ว้าวแบบนี้อีกไหมคะ
มีครับ อันนี้น่าจะเป็นไอเทมลับเลยก็ว่าได้ ไปที่หน้าหาขนาดท่อ สมมุติว่าเรากรอกขนาดสายต่างๆ แล้วมันมีมากกว่า 4 บรรทัด แต่เรายังกรอกขนาดสายไม่หมด เราก็สามารถทดค่าไว้สำหรับรวมกับค่าที่เหลือได้
ค่ะ
สมมุติกรอกค่าครบ 4 บรรทัดแล้วนะ แล้วเราจะทดค่าไว้ใช่ไหม ก็กดตรงนี้ เห็นไหมครับ ค่าที่ทดไว้ก็จะแสดงขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็กรอกค่าใหม่ลงไปได้เลย เสร็จแล้วสมมุติเสร็จแล้วนะ ก็คลิกโอเคได้เลย ก็จะได้ค่าออกมาเป็นค่าใหม่รวมกับค่าที่เราทดไว้นะครับ ได้ขนาดท่อออกมาแบบนี้เลยง่ายมาก
ค่ะ
แต่ที่ว่ามีไอเทมลับนะก็คือตรงนี้ครับ เมื่อกี้จำได้ไหมครับว่ามีขนาดสายอะไรบ้างที่เราทดไว้
อ้าว ไม่ทันได้จำเลยค่ะ น่าจะจำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าค่าที่ทดไว้ มีขนาดสายอะไรบ้าง ก็กดตรงนี้ครับ
ว้าว
เห็นไหม โปรแกรมจะย้อนกลับไปแสดงค่าต่างๆ ที่เราบันทึกไว้แบบนี้เลย
สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ว้าวจริง